สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวจากกระทู้พันทิปโดยสมาชิกหมายเลข 2373432 นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง บ้านพักสยองขวัญ ตอนที่ 2
หลวงพ่อได้เอาน้ำมนต์ไปพรมทั่วรถ ก่อนกลับได้แจกสายสิญจน์คนละเส้นแล้วบอกว่า ขอให้มีสติ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หลังจากที่เรากำลังจะกลับลุงขับรถตู้ได้บอกว่า เขามีญาติที่รู้จักกับพ่อหมอ เห็นเขาบอกว่าอยู่จังหวัดนี้ ถ้าเราอยากไปเดี๋ยวเขาจะโทรไปถามทางให้ ทุกคนพากันตกลงเดินทางไปหาพ่อหมอ พอเดินทางไปถึงบ้านพ่อหมอนั้นสุนัขได้พากันหอนตลอดทางเข้าบ้าน พอถึงบ้านพ่อหมอได้มีหญิงชราแก่ๆคนหนึ่งเดินมารับ หญิงชราคนนี้ได้แต่งตัวชุดสีขาวเหมือนคนถือศีล หญิงชราได้บอกว่า พ่อหมอรออยู่ในเรือนรีบเข้าไปหาเขา ดิฉันสังเกตได้ว่า หญิงชราคนนั้นได้แต่มองรถตู้ทำสีหน้ากังวลอย่างชัดเจน เมื่อเราได้ขึ้นบ้านไปพบพ่อหมอในห้องมีโต๊ะพระเครื่องชุดใหญ่ และก็มีหุ่นแปลกๆดูท่าทางน่ากลัว บรรยากาศทำให้ขนลุก พ่อหมอเป็นผู้ชายน่าจะอายุ 70-80 ปี พ่อหมอได้พูดขึ้นว่า พวกเองรู้อยู่หรือเปล่าว่าเล่นอยู่กับอะไรทำไมพวกเองถึงไปยุ่งกับเขา พวกเองอยากเจอดีกันใช่ไหม ทุกคนพากันตกใจพี่ในกลุ่มเลยพูดไปว่า พวกเรามาทำงานไม่ได้มารบกวนใครทำงานเสร็จแล้ว เราจะรีบกลับบ้านกัน พ่อหมอก็บอกว่าพวกเองไปอยู่ที่ของเขาเขาจะเอาพวกเองไปอยู่ด้วย และลุงคนขับรถตู้ก็ได้หยิบหนังที่เก็บได้ให้พ่อหมอดู พ่อหมอหน้าเปลี่ยนไปแล้วบอกว่า หนังที่เก็บได้อันนี้เป็นหนังของผีตายโหงคนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นคนที่เล่นของเขมร พ่อหมอได้นำหนังอันนั้นใส่ขันในขันมีน้ำมนต์แล้วพ่อหมอก็สวดทำพิธี ขณะสวดมนต์อยู่นั้นได้เกิดลมแรงประตูหน้าต่างปิดเสียงดังหลายครั้งหมาแถวนั้นก็พากันหอนตลอด แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆคล้ายกลิ่นซากศพลอยมา พอทำพิธีเสร็จลมกับเสียงต่างๆก็ได้หยุดลง พ่อหมอได้พูดอีกว่าเขายังไม่จบเขาจะเอาพวกเองไปอยู่ไปรับใช้เขา พี่ในกลุ่มเลยพูดว่างั้นเรากลับกทมกันไม่อยู่ที่นั้นกันแล้ว พ่อหมอก็บอกอีกว่าเองหนีไม่พ้นหรอกในเมื่อพวกเองไปอยู่ที่ของเขาแล้ว เขาก็จะตามเอาเองไปอยู่ด้วย คือตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้ว ได้พูดกับพ่อหมอไปว่า ดิฉันสับสนไปหมดกับเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยเราไปทำอะไรให้เขาเขาถึงได้ตามมาเอาชีวิตเรา พวกเราทำอะไรผิดพูดจบพ่อหมอได้หยิบเชือกให้ แล้วพ่อหมอก็บอกว่า ให้เอาเชือกนี้ไปผูกไว้รอบบ้านแล้วอย่าไปยุ่งกับที่ของเขา เราก็ถามพ่อหมอว่าที่ของเขาคือบ้านหรือว่าอะไร ในตอนนั้นเราคิดขึ้นได้ทันทีหรือว่าจะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านใส่กุญแจเอาไว้ เราเลยถามคนในกลุ่มว่ามีใครได้ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้นไหม พี่น้องแฝดเลยบอกว่า เมื่อคืนก่อนจะนอนได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ในห้องนั้นหลายรอบ น้องบอกว่ารำคาญนอนไม่หลับเลยไปเคาะประตูห้อง แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป น้องแฝดก็ไม่ได้คิดอะไรกลับห้องมานอนเหมือนเดิม คือตอนนั้นในกลุ่มเราเข้าใจทันทีเลย ว่าต้องมีอะไรในห้องนั้นแน่ๆเลยถามพ่อหมอไป พ่อหมอเลยบอกว่าอย่าไปยุ่งที่ของเขาต่างคนก็ต่างอยู่ไป ถ้าคืนนี้ผ่านไปได้ก็ไม่มีอะไรแล้ว พวกเราทุกคนต่างพากันไหว้ขอบคุณพ่อหมอแล้วกลับที่พักกัน พอกลับไปถึงที่พักเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ กลิ่นซากศพลอยมาก่อนเลยข้าวของกระจัดกระจายเต็มห้อง ผนังห้องถูกเขียนด้วยลิปสติกสีแดง ลุงขับรถตู้บอกว่านี่เป็นภาษาเขมร ทำให้ทุกคนกลัวกันเข้าไปใหญ่ ลุงขับรถตู้ก็พูดปลอบว่า ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเอาเชือกที่พ่อหมอให้มาไปผูกรอบบ้านก็คงไม่มีอะไรแล้วละ ทุกคนเลยต่างพากันเก็บของทำความสะอาด ลุงขับรถตู้ได้เอาเชือกที่พ่อหมอให้ไปผูกไว้รอบบ้าน แล้วลุงขับรถตู้ได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่นำเชือกไปผูกอยู่นั้น เขาได้เห็นเงาดำๆอยู่บนต้นไม้แล้วมองมาที่พวกเรา หลังจากที่ช่วยกันเก็บของเสร็จ เราก็คุยกันว่า เดี๋ยวเราแยกย้ายทำภารกิจส่วนตัวแล้ว ลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่น ดิฉันกับน้องที่พักด้วยกันได้ขึ้นกลับไปที่ห้องต่างรีบเก็บเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว แล้วรีบโทรศัพท์หาแม่ ดิฉันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แม่ดิฉันเองก็ตกใจแล้วบอกว่า รู้สึกไม่ค่อยดี นอนไม่ค่อยหลับตั้งแต่ที่ดิฉันเดินทางไปต่างจังหวัด แม่เล่าให้ฟังอีกว่า ฝันเห็นคุณยายของดิฉันมาบอกว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับคนในบ้าน ขณะที่คุยกับแม่อยู่ได้ยินเสียงเหมือนแจกันตกพื้นดังมาจากห้องข้างๆ แล้วหน้าต่างห้องดิฉันก็เปิดออก ลมก็พัดเข้ามาในห้อง ดิฉันรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างก็เหลือบไปเห็นหน้าต่างห้องข้างๆเปิดอยู่ และก็มีเงาดำๆยื่นหน้ามองมาหา ดิฉันรีบปิดหน้าต่างแล้วบอกน้องเราสองคนรีบลงไปรอข้างล่างกันเถอะ ขณะที่เรากำลังออกจากห้องกันได้ยินเสียงคนทุบประตูดังมาจากห้องข้างๆ เราก็รีบวิ่งลงมาข้างล่างกัน พี่ก็ถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า ดิฉันก็เล่าให้พี่เขาฟัง พี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อกี้ตอนอาบน้ำเหมือนมีคนมองอยู่ข้างนอก ความรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินอยู่รอบๆเราคุยกันไปได้สักพักน้องที่นอนห้องเดียวกับดิฉันก็มาบอกว่า ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง ขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหม ดิฉันก็โอเคได้เดี๋ยวให้ลุงขับรถตู้ขึ้นไปเป็นเพื่อน ในขณะที่เรากำลังขึ้นบันได ก็ได้ยินเสียงเหมือนบทสวดมนต์เป็นภาษาเขมร เรารีบหยิบโทรศัพท์แล้วรีบออกจากห้องขณะที่กำลังจะเดินลงบันได ฉันก็หันไปเห็นผู้หญิงที่เหยียบหน้าอกฉัน ยืนอยู่ที่มุมห้องแล้วค่อยๆเดินมาหาพวกเรา ตอนนั้นเรารีบลงบันไดกันมาที่ห้องนั่งเล่นแล้ว นั่งรวมกลุ่มกันรอเวลาให้ถึงเช้า ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ต่างคนต่างเงียบไม่มีใครพูดอะไรกัน ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กลัวที่สุดในชีวิตไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ จู่ๆพวกเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์อีกรอบ รอบนี้ดังกว่ารอบก่อนๆ ประตูกับหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดออกเห็นเงาดำๆหลายเงาเดินอยู่รอบๆบ้าน จังหวะนั้นนึกขึ้นได้ว่า พี่น้องแฝดอยู่บนห้องตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ลงมาข้างล่างเลย ดิฉันจึงตะโกนเรียกแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆ เราจะปรึกษากันว่าจะขึ้นไปตามด้วยกันทั้งหมดนี้แหละ พวกเราทุกคนก็ขึ้นไปตาม ไปเคาะหน้าห้องกัน แต่พี่น้องฝาแฝดก็ไม่ยอมเปิดประตู ดิฉันหันไปมองห้องข้างๆห้องฉัน ห้องที่ล็อกกุญแจ ปรากฏว่าแม่กุญแจตกอยู่ที่พื้น ดิฉันก็สะกิดบอกลุงคนขับรถตู้ เมื่อลุงเห็นแบบนั้นจึงเดินเข้าไปหน้าห้องแล้วเปิดประตู พอเปิดประตูเสร็จ มันเป็นเหมือนห้องทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง มีกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นซากศพลอยออกมา เรามองไปเห็นแฝดพี่กำลังนั่งกรีดข้อมือตัวเองอยู่ที่มุมห้อง เราพากันเข้าไปห้ามไปเอามีดออกแต่เลือดไหลเยอะมาก และเราได้ยินเสียงคนเปิดหน้าต่างออก พอหันไปดูเห็นแฝดน้องนั่งอยู่ขอบหน้าต่าง และได้หันหน้ามาหาพวกเรา แฝดน้องยิ้มให้พวกเรา แต่คือรอยยิ้มของแฝดน้องฉีกไปถึงใบหู ยิ้มเสร็จน้องก็กระโดดลงไปข้างล่าง คือตอนนั้นพวกเราทำอะไรไม่ถูก มันเกิดขึ้นเร็วมาก พี่หัวหน้าได้บอกให้ลุงไปสตาร์ทรถจะพาฝาแฝดไปโรงพยาบาล เราช่วยกันแบกแฝดพี่ลงมาข้างล่างแล้ว เราก็รีบไปหาแฝดน้องกัน พอไปเห็นแฝดน้องเราร้องไห้ก่อนเลยรู้ว่าน้องคงไม่รอดแล้ว เธอตกลงมาหัวฟาดกับหินข้างล่าง แต่พวกเราก็แบกเธอขึ้นรถพาไปโรงพยาบาล เราต้องเข้าตัวเมืองเพื่อไปโรงพยาบาล ขณะที่กำลังเดินทาง ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาเล็บมากรีดกระจกทั้งสองข้าง ได้ยินเสียงไปตลอดทางจนถึงโรงพยาบาล ทุกคนต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดิฉันนั่งรออยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินภาวนาให้ทั้งสองคนไม่เป็นอะไร ในที่สุดหมอก็ออกจากห้องมา เรารีบวิ่งไปถามหมอเกี่ยวกับอาการทั้งสองคน หมอบอกว่าเสียใจไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนไว้ได้ ตอนที่หมอบอกมานั้น ดิฉันล้มทั้งยืนไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพวกเรา พี่หัวหน้าก็ได้เข้ามาปลอบบอกน้องแฝดหมดกรรมแล้วเขาคงไปดีแล้ว ตอนนี้เรามาช่วยกันคิดหาวิธีบอกพ่อแม่ของน้องเขาดีกว่าไหม พอถึงตอนเช้าเราได้ไปแจ้งความแจ้งสถานที่เกิดเหตุ และแจ้งพ่อแม่ของน้อง เราได้พาตำรวจไปที่พักของเรา พอไปถึง เราก็ไปชี้จุดเกิดเหตุแต่ที่แปลกมากที่สุดคือ รอยเลือดของน้องทั้งสองคนไม่มีเลย เราเลยพาตำรวจขึ้นไปชั้นที่2ของบ้านไปห้องที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าห้องนั้นล็อกเหมือนเดิม ทางตำรวจเลยช่วยกันพังประตูเข้าไปก็พบว่าเหมือนสถานที่ทำพิธีกรรม มีหัวกะโหลกมีรูปปั้นต่างๆที่แปลกคือประตูล็อกได้ยังไงใครเป็นคนมาล็อก ตำรวจก็ถ่ายรูปเก็บหลักฐานต่างๆ ตอนเย็นเราก็นำศพน้องเข้ามาในกรุงเทพเพื่อบำเพ็ญกุศล ดิฉันสองคนกับหัวหน้าก็นั่งอยู่ด้วยกัน ในรถที่มีศพของน้องมาด้วย ก่อนจะถึงกรุงเทพดิฉันเผลอหลับไป และฝันว่าได้กลับไปที่บ้านหลังนั้น ฉันยืนอยู่หน้าบ้านเห็นน้องทั้งสองคนยื่นมือออกมาจากหน้าต่าง เหมือนขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นพี่หัวหน้าก็ปลุกฉัน หัวหน้าบอกคนโทรมาบอกว่า รถตู้ที่ลุงคนขับรถกับน้องอีกคนหนึ่งที่กำลังกลับกรุงเทพเกิดอุบัติเหตุ น้องผู้ชายเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุ ส่วนลุงคนขับรถอยู่ในห้อง ICU ดิฉันร้องไห้อีกรอบและคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา เรื่องนี้ยังไม่จบใช่ไหม แล้วใครที่จะต้องมาตายเป็นรายต่อไป พอถึงกรุงเทพฉันกับพี่หัวหน้าได้แยกย้ายกันกลับบ้าน พอถึงบ้านฉันรีบวิ่งไปกอดแม่แล้วร้องไห้ คือตอนนั้นเราไม่ไหวแล้วจริงๆ พอเรากำลังจะเข้าบ้านแม่ก็ทักขึ้นมาว่า แล้วทำไมไม่เรียกเพื่อนเข้าบ้านด้วยล่ะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องเทสไทยของเรา เพื่อรับฟังต่อใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ